ไอ้เหี้ยมันไม่ได้กฎมันคือกฎครับ ถ้าเป็นพ่อผมผมก็บอกพ่อ พ่อใช้โปรแกรมโกงอ่ะพ่อพ่อก็ต้องโดนตามกฎเด พ่อไปซื้อจากร้านไหนอ่ะร้านตี๋เหรอโหเครือข่ายเราเนี่ยคือขายโปรด้วยเหรอพ่อ พ่ออยากอุดหนุน ตี๋อ่ะ ก็ไม่ได้อ่ะเหี้ย เข้าใจยกตัวอย่างเอาก็ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ดิ แก๊งนี้ไม่มีทรงอ่ะผมกล้าพูดเลยอะคาเดมี่เนี่ยไม่มีทรงอ่ะแก๊งนี้เขาเล่นดีนะ วี จี อ่ะ
เขาสั่งเริ่มแล้ว
ตอนเนี้ยแก๊งแต่ละ แต่ละแก๊งเนี่ยผมเห็นฝีมือแล้วคือฝีมือมันไม่ได้ต่างกันเยอะแม้กระทั่ง เอช แอล ด้วยนะเว้ย เผื่อๆเดี๋ยวต้องมีสักวันหนึ่งอ่ะที่มรสุมมันโดนอ่ะ แต่ก็ มีขอให้มันมีเหอะ หนุกๆหน่อย ไฟมันเริ่มมามันจะเริ่มแข่งกันด้วยขยันซ้อมกันมากขึ้นเว้ยพวกเนี้ย ไม่อยากแพ้ เนี่ยเขาโดนมรสุมไปรู้สึกเขามีไฟเยอะเลยนะเนี่ย ใช่ไม่มีทรงปิดตัวชุบไม่ได้เซตเกมไม่มี ยาก ต้องฝึกกันเยอะกว่านี้ แต่เข้าใจอะแก๊งใหม่ครับอย่าไปซีเรียสเลยแก๊งใหม่น้องๆมันกำลังพัฒนาขึ้นผมเชื่อได้ว่ามันต้องทำได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ และยังไม่ใช่เดือนนี้ด้วยอาจจะใช้เวลาหลายเดือน
ขยับมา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  ไอ้หลออย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะขยับมาขยับมา
คือเปิดสวยนะเว้ยเปิดสวยนะผมเห็นมันเปิดสวยกักศพได้สวยนะแต่ปิดไม่ได้เว้ย เนี่ยเปิดได้ดีเนี่ยเปิดได้ดีทุกทุกรอบเลยดูดิแล้วศพไปเนี่ย เนี่ยได้อีกศพแล้วเนี่ย แต่โดนไม้แบบไอ้เคี้ยเวทล้วงอะสมมติไอ้เคี้ยเวทล้วงมาเนี่ยเป็นสภาพนี้เลยเนี่ย เฮ้ยได้อีกหนึ่งเว้ย น่ารอนว่ะ เนี่ยมันได้เยอะเว้ย มันได้เยอะเนี่ยมันได้เยอะเขาแล้วนะเนี่ยดูดิมึงดูมึงมึงดูเขาได้เว้ยเดี๋ยวเราดูเขาจะทะลุมาแล้วก็มาชุบตรงนี้เว้ย เนี่ยไอ้พวกเฮียเนี่ยจะทะลุแน่นอนเลยไอ้สองคนเนี้ยมึงคอยดูมาละเห็นไหมอ่ะกูเดาไม่ผิดเลยคอยดูวิ่งมาละ
ทะลุแล้วต้องทะลุแล้ว
วิ่งทะลุละเห็นปะทะลุมาแล้วจะพุ่งชนกำแพง อ่ะดูดิว่าจะรับได้ปะ แม่งกระโดดหลบเนี่ยเอาดูดิได้ปะ
เว้ยยังเตะเลย
อ่ะดูดิอ่ะว่าปิดได้ไหม ปิดไม้ได้ไหม อ่ะเห็นปะ กูว่าแล้ววิ่งเข้ากำแพงแล้วก็ปิดไม่ได้แล้วก็พยายามฝืนอ่ะคอยดู นี่ถีบหนึ่งทีแล้วก็ถีบอีกหนึ่งทีอ่ะเตะศพอ่ะไม่ให้เตะ เอาเตะได้ปะเย้ ดเย็ดเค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 เอาเว้ยเอาเว้ย win แรกเปล่า
หน่อยศพหน่อยศพหน่อย
win แรกไหมไม่ได้แล้วเกิดกันชิบหายแล้วไม่ปีไม่ไม่ดึงศพ
เอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
ไม่ดึงศพด้วย
เอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
ไม่ดึงศพไม่ดึงศพและเขาเกิดเรื่อยๆและทำได้หรือเปล่าแคดิมี่จะไว้ได้ win แรกหรือเปล่าเรียบร้อยโดนไปหนึ่งศพโดนไม้ทิ่มแล้วตานี้จะทำยังไงตรงนู้นพยายามช่วยเพื่อนแต่ช่วยได้เปล่าสองหนึ่งสองหนึ่งพยายามวิ่งหนีโป้งหนึ่งทีโป้งอีกหนึ่งทีจะได้ไหมถ้าได้ก็มีสิทธิ์ชนะนะถ้าได้ก็มีสิทธิ์ชนะนะเรียบร้อยไม่ได้ครับแต่ตอนนี้เกิดหมดแล้ว เอาเว้ยเพิ่งคิดได้เว้ยว่ากูต้องดึงศพหนีเว้ย เพิ่งคิดได้เว้ยแต่ดึงศพหนีแล้วไม่ตรงเพื่อนตรงนั้นอีกสองคนตัวกันบ้านของเขา ตัวกันบ้านของเขาจะทำได้หรือเปล่าจะทำได้หรือเปล่าไปชุบเพื่อนเรียบร้อยแต่เพื่อนกลับมาไหมเพื่อนกลับมาได้ไหมโอบหน้าโอบหลัง เอช จี ทำไงอะคาเดมี่ทำไงเอาแล้วครับเอาแล้วตอนนี้ตีหัวหนึ่งทีตายเลยหนึ่ง แล้วก็โดนกักตรงบ้านเลยหรือเปล่า ตรงกลางตายหมดเลยครับโอ้โหตรงกลางตายเรื่อยๆฮะแล้วเขามากักทางซ้ายทางซ้ายเลี้ยวโค้งๆแต่ด้านหลัง อาคาเดมี่ยังมาอยู่ตอนนี้มั่วไปหมดแล้วครับต้องขึ้นอยู่ skill play ของอาคาเดมี่แต่อาคาเดมี่ได้ไปสองคนแต่ไม่ดึงศพเลยไม่เอากูจะตีกูจะเฉิดวันนี้กูต้องเฉิดวันนี้กูต้องเฉิดกูจะได้เฉิดหรือเปล่าได้เฉิดไหมเฉิดเฉิดไหม เฉิดไหมเฉิดไหมไม่เฉิดเอาแล้วเอาแล้วตรงนู้นตรงนู้นเกิดหมดเลยแต่ยังไม่มีใครกักศพแต่ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้สองคนไม่ถีบให้มีดถีบไม่ถีบถีบไม่ได้ทำปิดตัวชุบไม่ได้เขากำลังเกิดอีกสองตอนนี้ไม่ดันขึ้นไปช่วยเพื่อนเพื่อนจะโดนขึ้นเรื่อยๆเพื่อนจะโดนเรื่อยๆตรงนี้ได้ไหมได้ได้ไหมได้ครับสองศพแต่ไม่เอาศพไปวางไว้ดีแต่พวกเขาก็จะวิ่งมาอีกทางนึงอาคาเดมี่มาเล่นตรงรถกันแล้วเอากันตรงรถชุบแล้วถีบถีบแล้วตีถีบแล้วตีตาย ตานี้เกมเสียเปรียบเป็นของอาคาเดมี่แล้วมีกักศพแค่สองคนแต่เขามีเท่าไหร่มีอยู่อ่า โอ้โห หกคนไอ้เฮียเรียบร้อยอาคาเดมี่ทำมาตอนแรกอย่างดีแต่ปิดเกมไม่ได้ เอาแล้วครับมีตัวทะลุว่ะสองหนึ่งถ้าเป็นเวท หรือพัดจะทำได้ครับไปได้แล้วโอ้โหอีกหนึ่งตัวโอ้ยไอ้เฮียเอาแล้วครับตอนนี้โอ้ชื่ออะไรเนี่ยอ๋อคนลาวคนนี้คือคนลาว เอาแล้วครับผู้นำของต่างประเทศตัวแทนของประเทศลาวจะทำได้หรือเปล่าเอาแล้วดิตัวแทนของประเทศลาวก๊อตจิ ก๊อตจิหัวแก๊ง ตัวแทนจากลาวนะคนนี้จะพลิกเกมได้หรือเปล่า เยี่ยจะพลิกเกมได้หรือเปล่าก๊อตจิ
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไปเรียกคนนะ
มารับหนึ่งคนต้องมารับต้องมารับต้องมารับโอ้โห เยี่ยมุมซ้อมพิศาจ เอาแล้วดิตรงนี้เกิดมาแต่ตรงนี้ก็ยังดูดีอยู่ไม่แย่อะคาเดมี่จะได้ win แรกหรือเปล่า โอ้ยอะคาเดมี่ผมว่าได้นะ win แรกรอบนี้แต่ถ้าเอาตบมากักไกลๆน่าจะเป็นไปได้นะครับแต่จะคิดทันหรือเปล่าต้องย้ายตบไปด้านหลังแล้วอะคาเดมี่จะทำได้หรือเปล่าสวยดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆอะคาเดมี่ วี จี วี จี เหลือกันแก้เกมได้หรือเปล่า วี จี รอบนี้ไม้จะระเบิดหรือเปล่าไม้ลั่นอยู่
ยิงให้หน่อยมาร์คมาร์ค
วีจี ไอ้เฮียเกมเปลี่ยนเพราะหัวหน้าแก๊งนะครับช็อตตะกี้นี้เฮีย แต่ตรงนี้ก็ตายเยอะนะตรงนี้ก็ตายเยอะนะแต่เอาแล้ว เจ เค เออเฮียอะคาเดมี่เริ่มแย่อีกแล้วทรงเริ่มแย่จากทรงเริ่มดีเอาเลยจะตามเพื่อนมาได้หรือเปล่าตามเพื่อนมาได้แต่ว่าแต่ว่ามีชุบกันตรงรถได้ฟรีได้ฟรีชุบฟรี
ส้มมาส้ม
โอ้โหโอ้โหเอาไปอีกหนึ่งเอาละครับตานี้ผมว่าชนะได้ ชนะได้ถ้าไม่มีเกมเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วไม่มีตัวทะลุมา วี จี จะทะลุหรือเปล่า วี จี แก้ได้ไหม วี จี ตอนนี้ต้องวิ่งทะลุไปชุบเพื่อนแล้วต้องเอาตรงนี้ให้รอด วี จี วี จี ก็ติดตายแน่ เปลี่ยนไม้ครับก็ติด
ตายอยู่เลย
ทำคุยสัตว์ทำคุย
เฮ้ยมึง
เอาแล้วครับอ้าวยังไม่จบครับตัวทะลุ <laughs> วี จี วี จี มาอีกแล้วไอ้เหี้ยไปหมดแผงหลัง เหลือ ทำไงนารอนนารอนไปได้อีกหนึ่งศพแต่ตอนนี้ <laughs> นารอนตัวแบกไม่เอาเพื่อนด้วยตอนนี้ไม่สนกูจะปิดตัวชุบเอาแล้วนารอนนารอนได้อีกจะได้อีกเปล่า นารอนนารอนไม่ชุบเพื่อนไม่สนแต่ต้องกลับมาเหยียบบ้านแล้วอะคาเดมี่ตอนนี้เขาก็จะพยายามชุบนารอนตีโอ้โดนไหมไม้อนาคตนารอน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 ตาย เอ้าเหลือ กอติ ก็เออกอติก็ตายไอ้เหี้ย มาแล้วดิมาจริงๆไอ้เหี้ยรอบนี้สัตว์พลิกไปพลิกมา แต่มึงพยายามปิดตัวชุบอีกเหรอ เอาเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ยังได้อยู่เอาดิเอาไอ้เหี้ยวิ่งไปก็ได้หมดเลยสัตว์เฮ้ยอะคาเดมี่มึงมากันหน่อยสิเหี้ย
ควายกระจอกเหี้ย
โง่ไอ้เหี้ยโคตรกาก เอ้ยศพเพื่อนอยู่ตรงกลาง
มึงย้ายไปยังไงวะมึงย้ายแบบว่ามึงย้ายมึงก็ปิดไม่ได้นะไอ้เหี้ย
เพื่อนชุบอยู่มึงกันเพื่อนหน่อย
เอาแล้วนี่ตัวทะลุมาอีกแล้ว วี จี ตัวทะลุ ไอ้เหี้ย โอ้ยแต่มาอีกแล้วสี่คนทะลุมาอีกแล้วแล้วทะลุมาได้ตลอดไอ้เหี้ย วี จี ตัด ไอ้เหี้ย เอาแล้วไปตามสองคนแต่ไม่เอาตรงนี้เว้ยไม่เอาตรงนี้เว้ย แย่แล้วเนี่ยตาย ปาดปาดปาดไม่เป็นไม่รอตัวเซ หัวแข็ง
ทำท่านี้
หน้าหลัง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 ตายเฮียสุดยอดว่ะแต่ วี จี เกิดแล้วหัวแข็งหัวเขียวตัวอันตรายไอ้เฮียตัวลั่น เอาแล้วเด็หัวเขียวเอาไง ตอนนี้ย้ายไปมั่วตัวแล้วมาย้ายตรงรถอีกเจริญพรเนี่ยเหี้ยเจริญเถอะพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ เอาเลย
มาดึงตาม
กูไม่พาอะไรกูเหนื่อยไว้สัตว์
ย้ายต้มหน่อยตามมาดึงต้มมา ไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีเหี้ยปากมันไม่มีปากแล้วเหี้ย พูดเยอะได้สัตว์ ศพตรงพี่เยอะนะ
เอาเลย วี จี มึงแม่งคือผีไว้ตอนนี้กูว่าพวกมึงอ่ะแม่งคือซอมบี้เว้ยไอ้เหี้ยเอาดิดิว่าจะปิดได้ป่ะเอา เอาดิถีบกันเอา เอาถีบกันไม่ได้อีกเอาเอาเอา เอา เอาแล้วว่าวินแรกไปของอาคาเดมี่ว่ะ เอาสองตัวหัวเหลืองเอา วี จี บายแล้วไอ้เหี้ยเอาจะบอกนะว่าสามคนมึงสามารถเปลี่ยนโลกได้อะ เอาอีกเอา ไม่ดึงศพอีกไอ้เหี้ยอ่ะโอเค
สวยไปปล่อยหมาม่าไอ้เหี้ยไปปล่อยหมาม่า
ไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้ตัวเดียวเลยไอ้เหี้ย
ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไม่ไหวควายไม่ไหวนะไอ้เหี้ยไม่เก่ง
ควาย
ไอ้เหี้ยที่อะไรกูยาวอ่ะไอ้ควาย ดูมือนะครับไอ้เหี้ยควาย
ไอ้สัตว์ทำทรงมั่นใจ
ไม่ไหวพวกกูไอ้ขยะไอ้เหี้ยตัวโง่ไอ้ควายไอ้โง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสันดานที่แก๊งแดงควาย
สกอไม่น่ากลัวนะจำไว้ควายสกอ
ไหวไหมเนี่ย
อย่าทำอย่าทำทรงเยอะนะไอ้ควาย
ออกได้ครับออกได้ครับออกได้ครับ
โอ้เหนื่อย กูเหนื่อยมากเลยเฮียวีจีแม่งก็ชุบกันดีชิบหายเฮีย แล้วเพื่อนก็ไม่เอาด้วยไอ้เฮียมันทิ้งไว้ตรงนี้ มึงคิดว่าไงอ่ะดูดิ ไอ้เชี่ยวีจีแม่งเก่งนะเว้ยเฮียจังหวะที่มันแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันลุกกลับมาได้อ่ะมันลุกกลับมาได้จริงๆไอ้เฮียวีจีอ่ะมันมันลุกมาได้วิ่งกันมาสองสามตัวไอ้เชี่ยอาคาเดมี่แม่งยืนเป็นสิบอ่ะแต่มันยังกลับมาได้อ่ะ จังหวะที่มันแพ้ไปแล้วอ่ะแต่มันยังทำให้เกือบชนะได้อ่ะ ไอ้เชี่ยแม่งทะลุโหดมากไอ้สัตว์
เช็คเพื่อนด้วยนะครับเช็คเพื่อนด้วยนะว่าครบไหม เช็คเพื่อนด้วยนะครับวีจี
วีจี ครบไหมครับ
โคตรมันว่ะโคตรมันว่ะมันจริงว่ะวีจีแม่งเล่นมันมากว่ะ ขอเป็น FC แก๊งนี้แล้วกันไอ้เหี้ยแม่งใจแม่งได้ว่ะ
ไม่ ไม่ไฟกลางไม่มีเลยเมื่อกี้อ่ะไอ้เหี้ย
ที่ไหนดี
ในวอลคาร์หนึ่ง
แต่ว่ามัน
อยู่ท่าอยู่ท่า
ฟ้า
มึงก็มาเสียแบบเดิมคืออะไรป่ะพอมันโถมมามึงเก็บมันไม่ได้เหมือนเดิมเลยท่าเดิมแต่ท่าเนี้ยที่มึงสามารถทำได้เพราะว่า พอมันเล่นโฟกัสผิดจุดปุ๊บอะมันบ้านมันรวนพอบ้านมันรวนปุ๊บมันเลยไม่มีบ้านเริ่มไม่มีบ้านเรื่อยๆมันเลยเล่นยาก นี่คือสิ่งที่มันมันพลาดไปแต่เราอะพยายามที่เล่นเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันตอนตอนที่ทะลุมาเอาอะตอนได้ป่ะตอนที่ทะลุมาเอากันอะ ตอนนั้นอะแล้วที่แพ็ครวมรอก่อนแล้วไปใช่ไหมเกมมันพลิกเรื่อยๆใช่ป่ะ เออนี่แหละคือสิ่งที่มึงต้องรอไปด้วยกันเว้ยไปในทางเดียวกัน เพื่อนอยู่ตรงไหนมึงต้องโฟกัสไปทางนั้น ไอ้ตรงที่เล่นยากอะถ้ามันเล่นไม่ได้มึงปล่อยเลยเว้ยไปเอาตรงที่มันมีคนมากกว่า คนน้อยกว่าแล้วเราลุมอยู่หรืออะไรเงี้ยมันดีกว่าเว้ยคนมันแค่แค่สมมติว่ามันหยิบมาเนี่ยแล้วมันมาอยู่ตรง มันมาอยู่ตรงเนี้ยแค่คนเดียวเนี่ยเนี่ยตรงรถเนี่ย มันชุบเพื่อนคนนึงปล่อยแม่งไปเถอะแต่ตรงนู้นเราได้เยอะกว่ามึงไปที่ที่มันเยอะกว่าดีกว่าเว้ย เข้าใจปะ เอาแหละตามนั้นดีแล้วดีแล้วดีแล้วแต่ดีต้องดีกว่านี้แค่นั้นแหละ
สนามบินค่ายทหารสนามบิน
แต่ทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมากกูเก่งมาก
เราปล่อยเราปล่อยเขาวิ่งทะลุมามาง่ายอ่ะน้องตอนเนี้ยเราแบบเราชนเขาหน่อยดีเพราะว่าเวลาเขาทะลุทะลุมามันมัน
คือถ้าเขาถ้าเขาจะทะลุเหยียบศพอ่ะมึงต้องกันหน้าไม่ให้มันถึงศพเราบ้านเราได้เว้ยมึงเก็ตไหม มึงต้องรับข้างหน้าเว้ยไม่ใช่มันมาถึงจะไม่ได้ให้รับแบบรับเป็นร้อยกิโลเมตรไกลๆนะไอ้เหี้ย
ถ้าถ้ามึงแบบรับมันมาเซได้นะเฮียคนเล่นมีดก็เล่นง่าย
จะได้สบาย
เลยเลย
แล้วเวลามันอุ้มไปอ่ะเวลามันอุ้มไปอ่ะมึงอย่าตามดิมึงอุ้มศพกลับมา ถ้ามันยังไม่ชุบมึงอุ้มศพกลับมาได้มึงเชื่อกูมึงเชื่อไหวแล้ว
เพราะว่าที่เขาทะลุมาตรงโกดังเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเขาก็ทะลุไปง่ายแล้วก็เราตายด้วยที่ไปชุบกันข้างข้างโกดังถูกปะล่ะพี่เห็นอยู่เพราะพี่ปิดตัวชุบอยู่หลังบ้านนู้น
เขาเขาเลือกที่ไหนเนี่ยเขาเลือกที่ไหน
สนามบินครับค่ายทหารครับสนามบินค่าย
โอ้ยไอ้เหี้ยบ้านมันหรือเปล่าวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปย้ำแค้นบ้านมันได้ไม่มีปัญหามันก็เล่นเหมือนกันนี่แหละ
น้าขับให้หน่อย
รีของป่ะรีของป่ะรีของไหมหรือ
ไม่รีไม่รี
ไม่มึงต้องดูกันอยู่ด้วยว่าคนอื่นเขารีต้องรีเปล่า ต้องรีไหมต้องรีไหมรีของไหม